น้องอุ๋งอิ๋งมีบุญมากขนาดไหนดูได้จากสิ่งนี้ดูได้จากอะไร เดี๋ยวลุงเล่าให้ฟังนะอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องบ้านทุ่งคาเฟ่ วงเล็บลุงอ้วนชวนคุยด้วยเป็น มาลัยให้น้องเป็นกำลังใจให้ลุงนะครับ ก็ เจอกันที่บ้านลูกสาวปีใหม่นี้ น้องอิ๋งมีเป็นคนที่มีบุญมากมาก โดย เอาหลักฐานมาให้เห็นว่าน้องมีบุญมาก ด้วยองค์ประกอบเหล่านี้นะครับ องค์ประกอบที่หนึ่งที่ลุงกล้าพูดได้น้องมีบุญมาก ช่วงเกิดลำบาก ลำบากมากลำบากสุดๆกว่าผลบุญจะออกอ่ะ เปรียบเสมือนน้องปลูกต้น มะม่วงไว้ ตั้งแต่อายุ0 ขวบถึง0 ปีถึง16เนี่ย น้องกำลังทนุถนอมบำรุงต้นมะม่วงนี้ให้มันงามให้มันโตให้มันใหญ่ พอครบอายุ16มะม่วงก็ออกผลออกดอก จนเก็บไม่หวัดไหวปัจจุบันนี้เก็บโอ้โหผลมะม่วงเก็บจน ยังไม่หยุดเก็บมันออกผลออกดอกไม่สุดอันนี้ลุงเปรียบเทียบเห็นว่าน้องมีบุญประมาณนี้นะครับ แล้วอะไรเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าน้องมีบุญ ข้อที่หนึ่งที่น้องมีบุญน้องเปลี่ยนจากนอนคอกวัวมามีเป็นบ้านหลังละหลายหลายล้านนะ เกือบ ลุงว่าใกล้ๆแตะ10 ล้านรวม พื้นที่รวมทำทั้งหมดนะ ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเกือบแตะ10 ล้านบ้านนะ ถ้าคนไม่มีบุญ จะเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เร็วขนาดนี้เหรอ ไม่ถูกหวยนะ อันนี้บุญจากการทำงานจากการลงมือทำนะ เปลี่ยนจากนอนคอกวัวมาเป็นนอนบ้านหลังใหญ่ นี่แสดงให้เห็นว่าต้องมีบุญมากจริงๆข้อที่สอง เปลี่ยนจากคนโนเนมโนเนมไม่มีใครรู้จักชื่อเลยมาเป็นดังระดับประเทศ และได้รางวัลระดับประเทศ ภายในปีเดียว บุญไหมล่ะ ถ้าไม่บุญมันบอกว่าอะไรอ่ะ เนาะมันโคตรโคตรของบุญเลยอย่างเรานี่โอ้โห ทำมาทั้งชีวิตนะโอ้บ้านละหลังละ 2-3 ล้านยังแทบผ่อนกันสุดลิ่มทิ่มประตูน้องหมดไปแล้ว ทั้งบ้านทั้งรถน้องอิงแล้วมีคนพร้อมจะ support พร้อมจะดูแลมีเงินฝากลุงว่า หลายล้าน หลายล้านเลยทีเดียว ว่าน้องมีบุญมาก สองข้อแล้วนะข้อแรกคือมีบ้านสองมีชื่อเสียงสาม มีคนรักคนหอมก็คือมีพ่อพ่อแม่แม่ FC รักมาก เป็น หลายแสนคน หลายแสนนะ ดูได้จากออกเพลงมาโอ้โหถล่มไลค์ถล่มแชร์หลายแสนคนรักแบบไม่มีเงื่อนไข มันก็แปลกนะบางคนก็จะรักใครสักคนเป็นเรื่องที่ยากมาก รักด้วยหัวใจจริงๆรักด้วยบริสุทธิ์จริงๆยากมากนี่ลูกก็ไม่ใช่หลานก็ไม่ใช่ญาติโกโหติกาก็ไม่ใช่ แต่ทำไมรักสุดลิ่มทิ่มประตูขนาดนี้ ถ้าน้องไม่มีบุญเราจะเรียกว่าอะไร คอมเมนต์มา สุดยอดน้องมีบุญและมีอีก 2-3 ข้อที่ลุงจะเล่าให้ฟังนะก่อนจะเล่าให้ฟังฝาก ใครสนใจแว่นตานะแว่นตาสายตายาวเนี่ย เป็นเลนส์กรองแสงอย่างดีป้องกันแสงสีฟ้าใส่ดูโทรศัพท์นานๆอย่างพวกเราเนี่ย ราคา100 กว่าบาทเองจิ้มในลิงก์ตรงนี้เลย มันมีลิงก์อยู่ในคลิปเนี่ยหรือใต้คลิปเนี่ยมีลิงก์จิ้มไปเลยซื้อได้100 กว่าบาทส่งมีเก็บไปทงไปทางทั่วประเทศเลยนะ100 เศษเองนะครับ ของดีลุงใช้มา4 ปีเลนส์กระจกแท้กรอบโลหะแท้แล้วก็เลนส์ตรงปกคุณภาพจริงๆนะยืนยันคุณภาพ ซื้อในคลิปนะ โอ้น้องอิงนี่บุญโคตรโคตรเลยต้องบอกมหาบุญ ได้มาเจออย่างที่3ได้มาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ซึ่งเป็นวงที่มีโซเชียลในมือถ้าน้องไม่มีบุญมากไปอยู่วงอื่นถึงแปลวงหมอลำไม่มีโซเชียลมันจะไม่ปังขนาดนี้มันจะไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ ลุงกล้าพูดได้เลย มาอยู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงและอยู่กับบอสโจซึ่งมีประสบการณ์ในโลกโซเชียลยุคนี้ต้องอยู่กับโซเชียล อย่างที่เห็นนะหมอลำหลายๆคณะที่โซเชียลไม่ดีก็ ไปได้ประมาณนึงไม่มีตัวชู นะ ก็ไปได้ประมาณนึง ยกเว้นหมอลำยุคเก่าๆวงเก่าๆที่มีชื่อเสียงมานมนานแล้วคนรู้จักอะไรเงี้ย ต้องมีบุญจริงๆเนี่ยถึงได้มาเจอได้มาพบปะกันแบบนี้ แล้ว ข้อที่4ที่บอกน้องมีบุญมาก คนมีบุญ บารมีหรือมีบุญวาสนา จะมีบริวารเยอะนะ เยอะยุคปัจจุบันเนี่ยยกง่ายๆนะขออนุญาตสาธุ หลวงปู่ศิลาเนี่ยโอ้โหบุญบารมีท่านสุดยอด บริวารคนห้อมล้อมเยอะมาก ไปพระอีกองค์หนึ่งอันนี้พระนะพูดถึงพระเนาะอีกท่านหนึ่งหลวงตาสินทรัพย์เนาะ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์นี่ก็สุดยอดอันนี้สุดยอดบุญบารมีท่านเยอะมีบริวารเยอะ มีสายพระปฏิบัตินะครับ ที่เห็น มีคน นับถือศรัทธา เยอะมากมาย แล้วน้องอุ๋งอิ๋งอ่ะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่สุดยอดเหมือนกันไม่ใช่พระ เป็นนักร้องหมอลำแต่ บริวาร คนห้อมล้อมเวลาร้องเพลงหน้าเวทีเนี่ยโอ้โหแน่น ไปที่ไหนมีคนอยากจะขอแต่ลายเซ็นขอโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลย นี่คือพิสูจน์ให้เห็นว่า คนมีบุญจริงๆไม่ได้ไปเทียบกับครูบาอาจารย์นะแต่ให้เห็นว่ามันแปลกไหมล่ะที่ลักษณะแบบเนี้ย เป็นแบบเนี้ย กับคนสามัญธรรมดาได้มันแปลกเนาะ น้องอุ๋งอิ๋งมีเขาเรียก บริวารหรือคนคอยดูแลสนับสนุนใกล้ชิดอีกวงหนึ่งอันนี้ที่พี่พูดที่ลุงพูดในวงนอกแล้วนะ FC นะวงในที่คอยดูแลหรือถ้าพูดสมัยก่อนก็มีคนติดตาม คนคอยพระสนมอะไรไม่รู้นะที่คอยดูแล เยอะมากในรอบตัวนะ เริ่มตั้งแต่เข้าไปอยู่ใหม่ๆก็มีแม่นม เวอร์ตามด้วยแม่นมติ๋มตามด้วยพ่อกันชัยแม่แก้มครูการ อะไรล่ะสารพัดครูที่อยู่ในนั้นที่คอยดูแลน้องในวงนะ แล้วก็ตามมาด้วย ครูหมอนอิง นะผู้ติดตามช่างทำผม คนแรกช่างทำผม LG คนปัจจุบัน มาพ่ออาชิตะพ่อรุ่งพ่อฮักต่างๆที่เข้าไปช่วยทำมาลัยในวง พ่อกันชัยไลฟ์สดหามาลัยให้เสียนนท์ ทำสิ่งโน้นสิ่งนี้เยอะแยะมากมายเลยบริวารน้อง เป็นอะไรที่สุดยอดถ้าไม่มีบุญวาสนา ทำแบบนี้ไม่ได้เป็นแบบนี้ไม่ได้ไม่ต้องใครกลับมาดูตัวเองอ่ะ มีแบบนี้ไหมล่ะ เราก็มีประมาณนึงแต่ไม่ได้แบบนี้ถูกไหม น้องนี่เป็นอะไรที่แปลกในยุคนี้นะยุคดิจิตอลเลยนะแล้วมีแบบนี้ให้เราเห็นด้วยนะมันมีพลังที่เหลือเชื่อแต่ต้องเชื่อ พลังที่เป็นไปไม่ได้แต่เป็นไปได้ ลุงว่า งาน ทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครั้งนี้นะครับ สนามแตก บัตรขายล่วงหน้าไปแล้วหลายร้อยใบ คืออาจจะเป็นพันใบแล้วได้เพราะว่าพระเอก ส่งไม่ทันมั่ง บัตรสกสพิมพ์มา 4,000 ใบอะถ้าขายหมดก็ 40,000 กว่าบาทแล้ว ได้400,000 กว่าบาทละ 4,000 ใบเนาะ หน้างานอีกสัก 3-4,000 คนก็ 8-9 แสนงานนี้ จัดเจ้าภาพงานนี้จ้างหมอลำตัวเองแถมพ่อโจเก็บค่าแสดงไม่เต็มช่วยลูกอีก ไม่มีบุญเป็นไปไม่ได้ทำได้ยาก ทำได้ยากมันอะไรก็มาลงตัวหมดดีหมด ทำให้ดีหมดยุคเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะโอ้โหข้าวยากหมากแพงแบบนี้โอ้โห แต่น้องไม่มีเลยเรื่องข้าวยากหมากแพงในชีวิต มีแต่ดีขึ้นคนที่ คุณภาพชีวิตดีขณะที่เศรษฐกิจแย่นะ ไม่มีบุญก็จะเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้ สุดยอดจริงนะสุดท้ายฝากอย่าลืม แว่นตา นะครับแว่นตา แว่นสายตายาวมีทุกไซส์100 กว่าบาทกดที่ลิงก์ข้างใต้หรือลิงก์นี้นะครับ ซื้อได้ง่ายกดเอาเลย100 กว่าบาทคุณภาพสุดยอดคลิปนี้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย